แฟนคลับช็อกลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นเป็นลมหัวฟาดพื้นขณะนั่งตัดผมพี่สาวโรส่งโรงพยาบาล วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หกสาม เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหรือรัชนกสุวรรณเกตโพสต์ภาพน้องสาวลิลลี่ นอนหมดสติ มีการบาดเจ็บที่ศีรษะโดยระบุว่าน้องลิลลี่เป็นลมหัวฟาดพื้นกำลังไปโรงพยาบาลนะคะทุกคนขณะที่แฟนคลับแตกตื่นแห่กันเข้าคอมเมนต์ว่าเป็นเพราะซ้อมหนักเกินไปพักผ่อนน้อยหรือไม่ เจนนี่จึงมาอัปเดตว่าไม่ได้ซ้อมหนักจนเป็นลม แต่น้องลิลลี่นั่งตัดผมจู่ๆก็วูบลงหัวฟาดพื้น ตอนนี้น้องถึงมือแพทย์เรียบร้อยแล้ว ก็ขอให้น้องลิลลี่รักษาสุขภาพด้วยนะคะ แฟนคลับทุกคนเป็นห่วงน้องลิลลี่ค่ะ